ก็สวัสดี FC ลุงหนวดเหมือนเดิมครับ วันนี้ลุงมาในโหมดคู่นะครับ โหมด rank เน็ตลุงอาจจะมีปัญหาหรือเป็นที่ตัวเกมลุงก็ไม่แน่ใจ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโหมดคู่ซะส่วนใหญ่ น้องคนนี้ที่เคยเล่น1-1กับลุงนะครับ เก่งครับ ก็ ชนะลุงไปน่าจะ7-2นะ ก็คือถือว่าเก่ง แต่น้องเขามี clan อยู่แล้ว เป็นคนที่มีฝีมือดีคนหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวไปลงใน rank กัน เกมนี้ก็ทั้งสองคนทั้งน้องกับลุงเนี่ยไม่ใช่สายแคมป์นะครับ ก็เดินล่าเดิน kill กันทั้งเกมเหมือนกัน อยู่ที่ว่าใคร kill มาก kill น้อยแค่นั้นเองครับ แต่ว่าถ้า damage เราถึงแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวครับ ยังไงก็บวกเต็มอยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ ว่าเกมนี้จะดุเดือดเผ็ดมันขนาดไหน ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหน่อยนะครับ
บนเหรอ
ไปครับลุยเลย
เอาลุงมาเล่นผมแล้วลุง VS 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 อัพสามลุงระวังระวัง ข้างล่าง ไป ลงมาซ้ำเอาศพเลย
Double kill.
หมดไหมลุง หมดแล้ว โอเคครับ ตั้งแต่เขาเอาต้นไม้ออกก็ดีขึ้นเยอะ เอ้าตกใจ ตัวลุง บ้านไม้บ้านไม้ เดี๋ยวมันมาหน้าผมแล้วลุง ไปปะ เจ็บ ลุงสองตัว assist หนึ่งลุง ดาวหนึ่งลุง ตัวลุงอ่ะมีที่ชุบชีวิตอะลุง
Triple kill.
มันมีที่ชุบชีวิตอะ เนี่ยตรงนี้ก็มีเก็บเสียงด้วยมีเก็บเสียงมีของครบเลย ป้อมลุงระวังป้อมดักนะ ป้อมสองตัว ป้อมมีตัว แค่ว่าลุงไม่พอเนี่ยตรงเนี้ย8 ลูกตรงศพพี่เพิ่ม
Quadra kill. Dominating.
ไม่ใช่เสาไฟ
มีอยู่ตรงเสาไฟอ่ะตัวหนึ่งแล้วก็ เนินเขาอีกตัวหนึ่ง แต่อีกตัวหนึ่งลุงไม่เห็นนะ
ไม่ล่ะลุงหรือว่าจะอยู่นี่ไอ้วอลผมโคตรเยอะ ประมาณ30กว่าลูกอะ ลงดันไหมล่ะลุง ถ้าดันเราก็ได้หมดเลยอะ ชาร์จผมแล้วเนี่ย เดี๋ยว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  เปิดหนังไปเล่นเกมไปเป็นไงโคตรตึง มันตายไหม มันโดนใบลุง ขอโทษที่ร้านลุงเดี๋ยวข้างบน ไม่ใช่บนนี้ลุง ไอวอไอวอ อูวอ ลุงดันเลยอย่าให้มันซ้ำผม มาผมลุกแล้วลุง สวยลุง
Unstoppable!
The Yagami's name.